ขายค่ะมะนาวจากสวนเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านสระสมิง พวกเราดูแลบำรุง รักษามาเกือบครบเทอมแล้ว มะนาวของเราปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่ปุ๋ยหมักธรรมชาติค่ะ มะนาวของเราลูกกำลังดีมีขนาดใหญ่และปานกลาง มีน้ำมีเนื้อ มีรสเปรี้ยวแน่นอนค่ะ มีกลิ่นหอมของมะนาว มีวิตซีบำรุงสุขภาพผิวสวยด้วยมะนาว หรือจะเอาไปตำส้มตำใส่ลาบก้อยก็แซ่บดีค่ะ มาอุดหนุนนักเรียนกันนะคะ ผลผลิตจากสวนเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านสระสมิงค่ะ Now we are ready to sell lemon from Sasming Farm. So everyone, please support our school for the sufficiency economic project. มาช่วยสนับสนุนโครงการเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านสระสมิงเรานะคะ ขอขอบคุณค่ะ Goodbye.